ดา เอ็นโดรฟิน ประกาศท้องลูกคนแรกแล้ว สำหรับนักร้องเสียงทรงพลังอย่าง ดา ธนิดา ธรรมวิมล หรือดา เอ็นโดรฟิน หลังจากที่ควงแฟนหนุ่มแรปเปอร์ เดนิส ไทคูน เข้าพิธีหมั้นและได้จดทะเบียนสมรสไป เมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนจะจัดงานฉลองวิวาห์ไป ล่าสุดเตรียมเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอีกหนึ่งราย ซึ่งวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณดา เจ้าตัวก็ได้ประกาศข่าวดีในวันเกิด โดยการโพสต์คลิปอัลตราซาวด์ลูกในท้อง พร้อมเขียนข้อความระบุว่า ขอบคุณคำอวยพรในวันเกิดจากทุกคนนะ ปีนี้อยากจะบอกว่าดาได้ของขวัญวันเกิดที่พิเศษที่สุดแล้วนะ โดยมีนักร้อง นักแสดง แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันอย่างมากมาย